สวัสดีครับ ผมบอย พิษณุ นิ่มสกุลครับ ตอนนี้ผลงานของผมนะครับก็มีพิธีกรนะฮะบันเทิงห้าหน้าหนึ่งครับมีตลกหกฉาก แล้วก็มีละครยาวครับมัจจุราชสีน้ำผึ้งกำลัง ใกล้ on air แล้วฮะประมาณมีนาคมนี้น่าจะได้ชมกันครับผมแล้วยังมีซิงเกิลเกิดเป็นรักได้ยังไงครับ แบ่งเวลาให้ไปออกกำลังกายบ้างเข้าฟิตเนสบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะคุมเรื่องอาหารมากกว่าเราจะทานแบบไม่ให้เกิน limit เกินไปหรือว่าขนมอะไรที่มันแบบ <laughs> ของชอบทั้งหลายก็จะงดงดนิดนึงอะฮะพยายามคุมคุมน้ำหนักไว้เพราะจริงๆแล้ว พอน้ำหนักมันเยอะเนี่ยตอนตอนขึ้นอะขึ้นง่ายมากเลยแต่ตอนเอาลงเนี่ยมันทรมานสุดๆจริงๆแล้วก็วิ่งบนลู่อะครับวิ่งบนลู่แล้วก็ฟิตเนสมากกว่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ถึงขนาด healthy ขนาดนั้นนะฮะก็คือจะทานทานเกือบทุกอย่างแหละแต่จะอยู่ในปริมาณที่พอดีนะฮะแล้วก็อะไรที่เป็นไขมันหรือว่าเนื้อย่างอะไรเงี้ยเราจะพยายามเลี่ยงๆหน่อยเพราะจริงๆด้วยส่วนตัวจะเป็นคนชอบมากแต่แต่ไอสิ่งพวกนี้มันจะทำร้ายสุขภาพพอสมควรเราก็จะพยายามเลี่ยงๆนะฮะคือไม่ใช่ว่ากินไม่ได้เลยกินได้บ้างแต่นานๆครั้งก็โอเคครับ มีครับเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี วิตามิน ซี อ่า อ่าอะไรอีกอะสังกะสีโอเยอะไปหมดฮะทานเยอะมาก มีครับผมก็จริงๆแล้วอย่างต่ำวันหนึ่งก็นอน หกเจ็ด ชั่วโมงผมว่าก็น่าจะพอแล้วนะเพราะว่านอกนั้นก็ใช้เวลาทำงานด้วย อาจจะด้วยแบบว่าเราเริ่มเริ่มอายุมากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยนอนการนอนก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นถึงขนาดจะต้องแบบแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย กิจกรรมยามว่างของบอยเลยครับก็มีขี่มอไซค์ครับแล้วก็มีกินข้าว ไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะกิจกรรมยามว่างของผมก็เป็นประมาณนี้ จริงๆแล้วผมชอบทุกแนวนะครับหนัง ไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นดราม่าหรือว่าจะเป็น comedy หรือว่าจะเป็นแบบโรแมนติกหรือว่า erotic ก็ได้หมดเลยจริงๆก็ไม่ได้มีไม่ไม่ไม่ได้มีแนวจำกัดว่าจะต้องแบบเอาแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ หนังในดวงใจนะครับดูเป็นสิบรอบก็คือน่าจะเป็น Notting Hill ครับ ก็เป็นหนังที่แบบเป็นโรแมนติกที่ดูแล้วประทับใจทุกครั้งเพราะว่าบางทีการดูหนังหลายๆรอบเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเบื่อใช่ไหมแต่หนังเรื่องนี้ไม่เคยทำให้ผมเบื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียว ดารานักแสดงเหรอครับก็จริงๆจูเลียโรเบิร์ตก็ชอบสุดแล้วครับจริงๆอาจจะแบบเก่าไปหน่อยแต่ก็ผมว่าเขาก็ยังมีเสน่ห์ความสวยอยู่ในตัวอยู่เหมือนเดิม ก็สำหรับผมก็ฝาก งานต่างๆที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมติดตามผลงานกันด้วยแล้วก็ คอยดูกันยาวๆแล้วกันนะฮะยังมีงานอีกเยอะแยะมากมายเลยครับที่จะให้ทุกคนได้ชมกันครับ